เครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมกำลังนะครับ 776 cc ที่มี Cross Balancer สวัสดีครับ วันนี้ Suzuki จะพามารู้จักกับเจ้า GSX-8R นะครับ ว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษแล้วก็เหมาะกับลูกค้าแบบไหน ใช้คำว่ารถคันนี้มีความพิเศษอยู่ในตัวเองแน่นอนนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยรูปทรงของการออกแบบออกมานั่นคือรถ sport touring หรือซูเปอร์สปอร์ตที่จะให้อารมณ์ในการขับขี่ที่ง่ายเป็นมิตรกับลูกค้าทุกท่าน เพราะว่าการขับขี่ของตัวรถคันนี้ครับดูท่านั่งของเขา ท่านั่งเขาจะเป็นท่านั่งที่ไม่ก้มหลังจะตรงๆ หรือว่าขี่อาจจะแบบอยากจะซิ่งๆก็ได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่าแฮนด์เขาจะไม่ได้เป็น clip-on อยู่ด้านล่างที่เป็นแบบ sport replica นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเนี่ยขับขี่ง่าย ง่ายไปกว่านั้นนะครับ รถเรามันยังมี SIRS หรือ Suzuki Intelligent Ride System นะครับ ที่จะมีเรื่องของ Easy Start นะครับ ที่กดแชะเดียวเครื่องกดทีเดียวเลย รถก็สตาร์ทเอง เรื่องของตัว Low RPM Assistance ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือการที่เราบีบคลัตช์ใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์เนี่ยรถทั่วไปนะครับที่ยังไม่มี Low RPM Assist เนี่ยปล่อยคลัตช์ปุ๊บเครื่องยนต์เขาก็จะตามรอบการทำงานของเขา แต่รถเราจะมีเขาเรียกว่าเพิ่มรอบเครื่องยนต์ขึ้นมาให้กับรถนั้นได้เขาเรียกว่ามีความมั่นใจมากในการออกตัวนะครับ และต่อไปนะครับรถ 8R เนี่ยจะมีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ที่จะทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่ที่มีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ A B C A Active B Basic C Comfort ชื่อก็บอกอยู่แล้ว แต่ผมจะอธิบายให้ลึกไปกว่านั้นก็คือทำงานอย่างไร A Active เนี่ยคือการเปิดคันเร่งนิดเดียว การตอบสนองของเรือนเร่งและคันเร่งจะมาเร็วมาก ส่วน B เปิดคันเร่งจะค่อยๆเปิดลดหลั่นลงมาของ Active นะครับ ส่วนโหมด C นะครับ ตอนเปิดคันเร่งนะครับ ตัวเรือนเร่งเนี่ยจะค่อยๆเปิด แต่ท้ายที่สุดเนี่ยการเปิดของเรือนเร่งทั้งหมด ถ้าเราเปิดคันเร่ง 100% เรือนเร่งก็จะ 100%ตาม แต่เพียงแค่ว่าระยะเวลาของการเปิดจะต่างกันนั่นเอง และ traction control นะครับ มีทั้งหมด 3 ระดับครับ 3 2 1 และสามารถปิดได้ ก็คือ traction control เนี่ยทำงานอย่างไร เมื่อความเร็วล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเมื่อไหร่นั่นแหละ traction control จะเข้ามาตัดรอบเครื่องยนต์เพื่อให้ล้อไม่มีการสลิปออกนะครับ 3 2 1 ลดหลั่นลงมาเลข 3 Active เยอะเลข 1 ยอมให้หมุนหน่อยแล้วค่อยตัดรอบประมาณนี้ Quick Shifter Up Down นะครับก็คือการใส่เกียร์ 1 ขี่ออกไปเกียร์ 2 ก็ตบได้เลย งัด งัด งัดได้เลย ผมบอกได้เลยว่าขี่สนุกมาก และหน้าจอนะครับ ก็หน้าจอเป็นหน้าจอ Full TFT ขนาด 5 นิ้วที่แสดงผลบอกเลยว่าชัดมากนะครับ มีเขาเรียกว่าการปรับแสงออโต้นะครับ ทั้งเข้าที่มืดก็จะปรับเป็นสีดำ ออกที่สว่างก็จะเป็นสีขาว บอกได้เลยว่าไม่ delay เลยนะครับ และเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมกำลังนะครับ 776 cc ที่มี Cross Balancer ต้องบอกได้เลยว่าถูกใจมากกับคำว่า Cross Balancer Cross Balancer เนี่ยจะทำงานอย่างไร Cross Balancer เนี่ยลูกสูบรถเรานะครับ จะทำงานขึ้น ขึ้นและลงขึ้นและลงเป็นสูบคู่นะครับ แรงกระทำเนี่ยจะเป็นแรงกระทำแนวตรงแนวดิ่งนะครับ เวลาเราเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยถ้าหากรถที่ไม่มี cross balancer มันจะเป็นการแรงกระทำโดยตรง แต่พอมี cross balancer ขึ้นมาเนี่ยสองตัวที่ทำมุม 90 องศาเนี่ยเขามาหักล้างแรงของการกระทำ แรงกระทำโดยตรงแบบนี้นะฮะ นึกภาพง่ายๆ มีแท่งเหล็กอยู่หนึ่งแท่งขึ้นมานะครับ มีตุ้มน้ำหนักอยู่ 1 กิโลข้างบน เปรียบเสมือนกับน้ำหนักตัวรถนะครับ แล้วเราโยกซ้ายโยกขวาโดยใช้แรงของข้อมือเราเนี่ย ถ้าตุ้มอยู่ด้านบน พอโยกซ้ายแล้วจะคืนกลับมาเนี่ยมันจะใช้แรงนี้เยอะมากนะครับ แต่ cross balancer ทำหน้าที่เหมือนเอาตุ้มตรงนั้น ยกลงมาไว้ข้างล่าง แล้วเวลาโยกซ้ายโยกขวาจะทำให้ข้อมือหรือการใช้แรงในการพลิกรถของเราน้อยลงนะครับ ส่วนเรื่องอื่นของรถรุ่นนี้นะครับ เรื่องของโช้คอัพหน้าละกัน โช้คอัพหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คอัพของ Showa นะครับ โช้คอัพหลังก็เป็นของ Showa เหมือนกัน ที่มีเทคโนโลยี Big Piston นะครับ ก็คือลูกสูบใหญ่นะครับ จานดิสหน้านะครับ 310มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐาน ปั๊มเบรก Nissin 4 ลูกสูบ ส่วนข้างหลังครับ 240 มิลนะครับ จานเบรกก็ ให้ปั๊ม Nissin มาเหมือนกัน ล้อนะครับ ล้อหน้าเป็นล้อ 17 นะครับ 120 70 ZR 17 เป็นของ Dunlop นะครับ ส่วนข้างหลัง 180/55 ZR 17 เหมือนกัน ส่วนเจ้าตัว swing arm นะ ผมก็เห็นหลาย ๆ ท่านที่บอกว่าทำไมไม่เป็น swing arm เดี่ยวทำไมถึงเป็น swing arm คู่ ผมต้องบอกแบบนี้ครับ รถที่เป็น swing arm เดี่ยวข้อดีก็คือ maintenance ง่าย สวยนะ ส่วนใหญ่อาจจะสวย แต่ผมบอกเลยว่า swing arm คู่เนี่ยมันให้ความ stable หรือความเสถียรภาพของเวลาการพลิกซ้ายพลิกขวาแรงบิดของตัว swing arm เนี่ยตัวนี้จะทำให้การบิดของตัวรถหรือการคืนรถกลับมาจะทำได้ดีกว่านะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่เป็นมิตรกับลูกค้าทุกท่าน ขับขี่ง่าย ท่องเที่ยวสบาย จะลง track ก็ได้ เพราะว่ารถเขาออกแบบมาให้ใช้ performance อยู่แล้วนะครับ 8R รถคันนี้จะต้องมีรถ test ให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนในไม่นานนี้ครับ เดี๋ยวเข้ามาขับขี่กันได้ที่ Suzuki ทั่วประเทศครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ